ไปค่ะเพื่อนๆ นกจะพามาเก็บมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าจะเอาไปทำเมนูอาหารให้ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห แดงเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ อืม ว้าว เอา จะเก็บหมดไหมเนี่ย เอา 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 ลูกนี้ทำไมแปลกจังเลย หน้าตาตลกจังเลย ดูสิคะ อุ๊ย แหม แอบคิดไปละ อือหือ นี่นะคะ มะเขือเทศ ดกดก ดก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  ลูกก็ใหญ่นะคะ เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เพราะว่าจะเอาไปทำเมนูให้ฝรั่งเขา เก็บใส่ตะกร้า ตะกร้า อืม สวยงามค่ะ แดดดี อ้าว เด็ด หืมเก็บวนไปค่ะ ตะกร้าพร้อมมาก เอาแหม ดึงแสรงเชียร์เรา หลุดมา ลูกเขียวๆก็หลุดมา อื้อหือ เด็ด สดสด อืม ระวังเหยียบฟักทองของมามา
มาดูค่ะ
อือหือ เก็บอีก
ไปขึ้นบนค่ะ มาเก็บเก็บมะเขือเทศค่ะ
เก็บมะเขือเทศครับ
ค่ะ
อ่ะ ใช้
มาดู ข้างล่างตรงพื้นนี้ด้วยนี่ค่ะ
ไหนดู ว้าว ใหญ่มากๆ ใส่ตะกร้า
อันนี้คงมี
อันนี้ตลกดีเหรอ
อันนี้ตลกดีครับมาดูดูดู
ไหนดูครับ อืม ตลกจังเลย เป็นแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs>
มาดูครับ
อะไรนะ
มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศ อ๋อ มะเขือเทศตลกดีจัง หืม
อันนี้มะเขือเทศเยอะแยะอันนี้
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย